พลังงานของคุณตอนนี้ดีมากๆเลยนะคะ คุณกำลังมีไฟในการต่อสู้ คุณกำลังพยายามที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พยายามที่จะดึงศักยภาพในตัวของคุณออกมาใช้ให้ได้อย่างเต็มที่ เรียนรู้ ปรับปรุง และพัฒนาตัวเอง ให้เป็นคนที่เก่งมากขึ้น เป็นคนที่สามารถที่จะต่อยอดความสำเร็จได้มากขึ้น และอยากที่จะไปยืนในจุดที่สูงที่สุดอย่างที่คุณต้องการ อยากให้คนอื่นยอมรับในตัวคุณใช่ไหมคะ แต่บางครั้งอารมณ์ของคุณอาจจะรู้สึกว่า ยิ่งสูง ยิ่งหนาว ยิ่งมีความท้าทาย ยิ่งพบเจอกับบททดสอบมากมายใช่ไหมคะ ทำให้บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อย คุณอาจจะรู้สึกท้อแท้ใจ อาจจะมีความกังวลใจอยู่บ้างค่ะ แล้วตัวคุณก็เป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่งด้วยค่ะ คุณไม่ค่อยที่จะเล่าเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตของคุณให้คนอื่นได้รับรู้ ถึงแม้ว่าคุณจะพบเจอกับเหตุการณ์ต่างๆมากมาย มีความไม่สบายใจมากแค่ไหน แต่คุณก็ไม่อยากที่จะให้คนรอบข้างของคุณ หรือคนที่คุณรักไม่สบายใจใช่ไหมคะ คุณจึงเก็บความลับนี้ไว้ในใจคนเดียวค่ะ แล้วก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนสถานการณ์ต่างๆ ด้วยตัวของคุณเอง พยายามที่จะมุ่งมั่นต่อไปนะคะ เดินหน้าต่อไป คุณไม่เคยท้อแท้กับสถานการณ์ชีวิตของคุณเลยนะคะ จนณตอนนี้ตัวคุณกำลังจะได้พบเจอกับความสำเร็จอย่างที่คุณต้องการแล้วค่ะ มันจะมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณค่ะ เกิดจากที่ตัวคุณมีความสุขในสิ่งที่คุณลงมือทำนะคะ พยายามที่จะปรับอารมณ์ของคุณให้เสถียรอยู่เสมอ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่มีความชาญฉลาด เป็นผู้ที่สามารถที่จะวางแผนชีวิตได้ดีนะคะ แล้วตัวคุณก็กำลังลงมือทำในสิ่งที่คุณวางแผนไว้อย่างเป็นสเต็ปเป็นขั้นตอน แล้วมันก็กำลังจะทำให้ชีวิตของคุณได้พบเจอกับความสำเร็จ กำลังที่จะทำให้ตัวคุณได้พัฒนาและเติบโต และบรรลุตามเป้าหมายสูงสุดอย่างที่คุณต้องการได้สำเร็จแล้วนะคะ แม่หมอขอให้พี่ไพ่ มายืนยันความสำเร็จที่คุณจะได้พบเจออีกหนึ่งใบนะคะ Voyage You already have all the answer คุณรู้คำตอบในชีวิตของคุณทั้งหมดแล้วค่ะ คุณรู้เป้าหมายว่าคุณจะเดินไปในทิศทางไหน คุณมีแผนที่ชีวิตที่ชัดเจนแล้วนะคะ ขอแค่คุณลงมือทำในทุกวัน และเดินทางไปบนเส้นทางที่คุณต้องการที่จะทำมันให้สำเร็จนะคะ แล้วตัวคุณก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการได้อย่างแน่นอนค่ะ แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ขอให้คุณได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้คุณโชคดีนะคะ